สิบวิ สี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวนะครับ เช่นเคยคุณผู้ชมเจอเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้อาจารย์เปิดดวงประจำสัปดาห์นี้นะครับของคนที่เกิดในแต่ละวันคุณผู้ชมนะครับ และคุณผู้ชมคนไหนอยากดูดวงก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส หรือโทรเข้ามาพูดคุยกันสดๆในรายการได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนะครับ
ครับผมจะเปิดวันละหนึ่งใบ ดีดีร้ายควรระวัง และเลขมงคลวันใดผมก็จะบอก แต่ถ้าเลขไหนมันซ้ำกัน มันมีโอกาสน่าจะเป็นนะครับ ผมเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับ ว่าได้ไพ่อะไร ดีดีร้ายจะเตือนให้ระวังนะครับ ได้ไพ่โอ้โห คิงเหรียญครับ ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์ระวังรวยครับ
โอ
การเงิน้การทอง ซึ่งไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องบอกว่ามีดวงเป็นเศรษฐี หยิบจับติดต่อพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งใดจะได้ดี หรือว่าคนที่มีปัญหาอยู่จะคลี่คลายมีคนเข้ามาช่วยเหลือ และเรื่องของความรักแปลความหมายว่าคนมีครอบครัวแล้วจะสร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวยได้ และคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ
อืมโอ้ดวงดี
ถูกต้องจะทำอะไรขอให้มีเลขศูนย์เอาไว้ก่อนนะนะครับ มาดูนะครับ คนเกิดวัน
จันทร์ค่ะ
วันจันทร์ได้ไพ่นะครับเก้าไม้เท้า ซึ่งเก้าไม้เท้าแปลความหมายถึงความห่วงใยกังวล รักและหวงแหนในสิ่งที่ทำ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการงานอาจจะต้องถึงกับคำว่าซ่อมแซมปรับปรุงโยกย้าย ติดขัดสิ่งใดมีโอกาสเปลี่ยนแปลงการงาน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้รอบคอบเอาไว้ก่อน จะทำอะไรต้องเกี่ยวข้องกับเลขเก้าอ่ะ
อืม
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เลขหกเลขเก้าควรที่จะรอบคอบและเอาใจใส่สักนิดหนึ่งกับตัวเลขนี้ คนเกิดวัน
อังคาร
ได้ไพ่ คิงดาบ ราชาดาบ เรียกว่าใบนี้ขึ้นมาต้องอดทนทรหด เป็นแม่ทัพจะทำสิ่งใดต้องหนักแน่น เพราะว่ามีลูกทัพรอให้ตัวเราบุกตลาดทำสิ่งใด เพราะฉะนั้นความกล้าหาญความเข้มแข็งจะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ เรียกว่าตื่นเช้ามืดนอนดึก ทำทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ อ่ะ จะพบรักกับคนในเครื่องแบบ อ่ะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเรากับคนรักจะก่อร่างสร้างตัวสำหรับคนโสดนะพบรักกับคนเครื่องแบบ แต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วก็จะแปลความหมายว่าช่วยเหลือกันสร้างความมั่นคง เลขเกี่ยวข้องกับเลขศูนย์ครับจะทำอะไรขอให้มีเลขศูนย์เอาไว้ก่อนตอนนี้ศูนย์ซ้ำแล้วนะอ่ะมาดูนะครับคนเกิดวัน
พุธค่ะ
พุธได้ไพ่ห้าเหรียญห้าเหรียญนี้เป็นไพ่จ่ายไพ่เสียเงินต้องบอกว่าตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยในช่วงนี้ยังไม่หยุดในเรื่องของการเสียเงินซ่อมแซมปรับปรุงบริวารคนในครอบครัวรวมถึงตัวเราเองสร้างปัญหาให้เกิดความเดือดร้อนติดขัดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทำใจสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันปัญหามีไว้ให้เราแก้ถ้าเรามองทุกข์ให้เล็กลงไปมันก็จะสงบแต่ถ้าเรามองทุกข์ให้ยิ่งใหญ่มันก็จะเครียดสักนิดหนึ่งจะใช้การเวลาคลี่คลายปัญหาไปได้ช่วงนี้สุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยเกี่ยวข้องกับปวดเมื่อยแขนขาจะทำอะไรขอให้มีเลขห้าเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสบดีนะครับดูนะครับได้ไพ่ โอ้โห เดอะซันเลยต้องบอกว่าคนวันพฤหัสในช่วงนี้มีชื่อเสียงจะประกวดจะแข่งขันจะทำสิ่งใดมีความก้าวหน้าจะนะครับติดต่อการค้าขอให้เกี่ยวข้องกับยิ้มร่าเริงสนุกสนานแต่งชุดสีสันมีความโดดเด่นอวยพรชมคนให้มีแต่สิ่งต่างๆที่ดีนะครับจะมีความโดดเด่นเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนอายุน้อยอ่ะหน้าตาดีมีชื่อเสียงส่งเสริมกันคนมีครอบครัวแล้วจะได้ดีเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารรวมถึงตัวเราเองนะครับจะทำอะไรขอให้มีเลข
The Sun
เก้าเอาไว้ก่อน
ค่ะ
จะทำอะไรขอให้มีเลขเก้า เก้าซ้ำศูนย์ซ้ำวันยังไงสัปดาห์นี้โดดเด่นมากอ่ะเรียกว่าได้ดีนะครับมีโชคมีลาภด้วย
อ่ะวันศุกร์ค่ะดูสิคะอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
คนเกิดวัน ศุกร์ ให้ดีๆแบ่งศุกร์กับเสาร์บ้างเด้อ
ใช่เหลือไปบ้างนะคะ
เหลือไว้บ้างอ่ะราชาถ้วย
เป็นยังไงคะ อาจารย์
King of Cup ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความสุขอาหารขนมนมเนยความอุดมสมบูรณ์ความสุขใจจะทำอะไรในช่วงนี้ลาภปากนะครับ
อืม
มีโอกาสมีความสุขกับผู้หลักผู้ใหญ่ความรักคนอายุมากผู้ใหญ่ใจดีจะเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คลี่คลายปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างและแถมยังช่วยเหลือผู้อื่นได้เลข ศูนย์
อืม
เอ๊ะมันมีศูนย์กับเก้าแล้วก็ห้าเนาะช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมาดูนะครับคนวันเสาร์โอ้โหเขาแต่ละคนดีๆทั้งนั้นเลย
สาธุเจ้าค่ะอาจารย์
เสาร์เฮงเฮงเฮงนะครับคนวันเสาร์ได้ไพ่
อืม
ราชินีพระจันทร์ The High Priestess อันนี้ก็เป็นไพ่ชื่อเสียงใบหนึ่งเกี่ยวข้องกับการแสดงเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเกี่ยวข้องกับความฝันถ้าคนวันเสาร์มีความฝันมีสิ่งใดนะลุยไปเลยฝันแล้วจะเป็นจริงไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงหรือว่าออกโลกโซเชียลเป็นในเรื่องของข่าวการทำสิ่งใดจะได้ดีจินตนาการศิลปะการซื้อขายการพูดการคุยแสดงออกมาเลยครับจะประสบความสำเร็จทำอะไรก็ต้องมีเลขสองเอาไว้ก่อนอ่ะต้องบอกว่ามีไพ่เด่นๆเนี่ยหลายวันเลยนะครับก็จะมีวันพุธนะครับกับวันนะครับวันจันทร์วันพฤหัสนี่เด่นสุดได้เดอะซันเลยก็ต้องบอกว่าชื่อเสียงนอกนั้นนะได้ไพ่ดีตอนนี้ก็เลขสอง
อืม พฤหัส อืม อืม
ห้า เก้า ศูนย์
ค่ะ
เก้า กับศูนย์ขอให้เน้นนะครับ
โอเคอ่ะมา เอส เอ็ม เอส กันบ้างคุณผู้ชมนะครับ เอส เอ็ม เอส นี้นะครับคุณเหมียวเกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับถามว่าผลสอบจะได้หรือไม่คะอาจารย์
อ่ะดูนะครับผลสอบนะครับขอให้ได้ไพ่ดีนะ ก้าวไม้เท้ากังวลใจในเรื่องของผลสอบใบที่สองครับ Magician Magician เป็นไพ่เก่งเป็นไพ่พรสวรรค์เป็นไพ่มีความสามารถใบที่สามครับเจ้าชายดาบเรียกว่าเรียนเก่งแต่ชอบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทำจิตใจให้คลายความกังวลจะประสบความสำเร็จ Magician เรียกว่ามีความสามารถจบหลายด้านมีความรู้หลายใบเพราะฉะนั้นใช้พรสวรรค์เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเรียนได้ครับประสบความสำเร็จครับ
อืมอ่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะครับคนนี้เกิดวันที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเงินจะปังไหมคะ
การเงินจับปลังไหมดูนะครับได้ไพ่เก้าไม้เท้าอีกแล้วเก้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่กังวลเราถามสิ่งใดเราก็กังวลสิ่งนั้นใบที่สองครับหนึ่งถ้วยมีน้ำใจใบที่สามครับราชินีจันทร์หาเก่งครับแต่ใช้จ่ายตลอดเพราะว่าอะไรห่วงใยครอบครัวแต่ถามว่าปังไหมปังครับอย่ามัวกังวลครับสนุกสนานร่าเริงใช้เก่งหาได้ตลอดครับ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ อ่ะคุณอะไรเอ่ย อ่ะพี่วนิดาเชิญเลยครับ
วันที่สิบหกเนาะสิงหาคมจะมีโชคไหมดูนะครับได้ไพ่
สิบหก
อ่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแปดดาบเลยนะครับใบที่สอง Justice นะครับใบที่สาม แปดไม้เท้าเกี่ยวข้องกับไปซื้อใหม่อีกนิดนึงนะสามตัวท้ายหมายเลขบัตรประชาชนของตัวเองสลับไปสลับมาเพราะว่าแปดดาบขึ้นมาก่อนสิ่งที่ซื้อไว้ยังไม่ปังยังไม่ให้โชคแต่สิ่งที่จะให้โชคคือหมายเลขสามตัวท้ายบัตรประชาชนของตัวเองสลับไปสลับมาพอบอกได้ไหมครับพี่วนิดา
อื ม จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้นะจำไว้นะ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมาก
อ่ะคนนี้คุณหนูนะครับจะมีโชคจากลอตเตอรี่ที่ซื้อมาไหมคะเกิดวันที่สิบหกสิงหาคม
อ่ะสิบหกสิงหาโอ้โห นะครับวันเกิดหรือว่า
วันเกิด
โอ้โหก็ต้องรวยสิ
ซื้อมาค่ะวันที่สิบหก
โอ้โหอ๋อ
สิบหกสิงหา
หมายถึงว่าจะออกไหมเจ็ดดาบนะครับใบที่สองห้าเหรียญใบที่สามเจ้าชายถ้วยยังไม่ปังเนาะเจ็ดดาบแล้วก็ห้าเหรียญสิ่งที่ซื้อมายังครับให้เจ้าชายถ้วยนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กหรือลูกหลานอายุวันเดือนปีเกิดของลูกหลานของตัวเราเองถ้ามีลูกหลายคนให้ใช้ลูกคนโตถ้าไม่มีลูกให้เด็กที่เรารักอะนะครับวันเดือนปีเกิดหรือให้เขาหยิบให้นะครับ
อ่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะครับคนนี้เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกิดปีวอกตีห้าวันพุธนะครับ อายุจะให้โชคงวดวันที่สิบหกไหม
อ๋อ อ่ะอายุจะให้โชคไหมอู้เจ็ดเหรียญเลย
อายุตัวเอง ค่ะ
อายุให้โชคนะนะเขาเกิดสองสามเนาะใบที่สองสิบดาบแล้วก็ใบที่สามสี่ถ้วยบวกหนึ่งลบหนึ่งไว้ด้วยนะถ้าสี่ถ้วยสิบดาบแล้วมันมีเจ็ดเหรียญเนี่ยบวกหนึ่งลบหนึ่งไว้ด้วยก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักห้าอาจสี่สิบสี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบห้าเนี่ยเนาะนะครับ
สี่สี่นะคะ งวดนี้เลขเบิ้ลต้องมาค่ะ
<laughs>
อ่ะสายหน้าไมค์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กสวัสดีครับ
พี่เล็กเชิญเลยจ้า
รบกวนอาจารย์นิดนึงค่ะคือเล็กอยากรู้ว่าเล็กจะได้กลับไปทำงานที่เดิมไหมคะ
อ่ะคุณพี่เล็กจะได้กลับ
คือตอนนี้ว่างงานอยู่นะคะ
อ่าจะได้กลับไปทำงานที่เดิมไหมขอได้ไพ่ดีนะครับพี่เล็กได้ไพ่อัศวินถ้วยอัศวินถ้วยเนี่ยดีอย่างเขาเรียกว่ามีไพ่กัลยาณมิตรอยู่ในที่ทำงานนั้นนะครับใบที่สองหนึ่งเหรียญใบที่สามหกดาบพี่เล็กครับจะได้กลับไปทำงานที่ทำงานเก่าที่เดิมใช้การเวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยมีไพ่อัศวินถ้วยเขาเรียกว่าไพ่ดีไพ่กัลยาณมิตรนะครับและที่สำคัญหกดาบหนึ่งเหรียญเป็นไพ่เฮงให้ติดต่อคนที่เรารู้จักพูดคุยแล้วก็สนิทสนมกับเขาเนี่ยเขาจะช่วยเหลือได้ครับพี่เล็กมีไหมครับ
เออตอนนี้ที่ออฟฟิศเก่าค่ะแต่ว่าเขาพยายามเดินเรื่องที่อยู่เหมือนเมืองนอกอ่ะเขาไม่อนุมัติสักทีเนี่ยก็คือติดแล้วเหมือนลูกค้าค่ะก็เลยอยากรู้ว่าในอนาคตมีโอกาสที่ปัญหาไหม
ยังไม่อนุมัติ
นะครับอนาคตเนี่ยถือว่าดีไม่ว่าพี่เล็กจะถามคำถามสิ่งใดไพ่ตอนนี้สามใบขึ้นมาประสบความสำเร็จแล้วก็มีไพ่เฮงด้วยแต่เพียงแต่หกดาบเนี่ยเขาเรียกว่าการเวลานะครับพี่เล็กครับ
ได้ค่ะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มีโชคมีลาภด้วยแถม
อ่ะ เอส เอ็ม เอส สุดท้ายนะครับ คนนี้เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถามเรื่องความรักและก็โชคลาภอาจารย์
ความรักแล้วก็โชคลาภดูนะครับให้ได้ไพ่ดีๆเฮงๆเป็นไพ่เหรียญได้ถือว่าเฮงมากได้ไพ่ Temperance Temperance ถ้าถามเรื่องความรักเนี่ยอารมณ์มันแปรปรวนผันผวนกลับไปกลับมาใบที่สองครับ The Star ใบที่สามครับสามไม้เท้าเรื่องของโชคลาภมีครับเกี่ยวข้องกับสามตัวท้ายหมายเลขเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาจะให้โชคให้ลาภเรื่องความรักจริงๆเนี่ยเด่นแต่ตัวเราเองเป็นอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเวลาอยู่คนเดียวอยากมีคู่
อืม
เวลามีคู่อยากอยู่คนเดียวซะงั้นนะอารมณ์ก็ต้องนิ่งหน่อยนะครับ
อยากอยู่คนเดียว อืม อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคลเทมเพลตขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
นะครับสำหรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับใครที่ใช้ระบบ True อยู่นะครับสามารถกดเข้าไปที่ดอกจันสี่เก้าห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดนาทีละเก้าบาทแค่เจ็ดสิบกว่าบาทแม่นไม่แพ้ตัวจริงหรือว่านะครับใครที่อยากจะดูกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่าครูแสนแพงมากเลยครับเบอร์โทรที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด แป สอง แปด ห้า สอง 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 ค่าครูคือแล้วแต่ศรัทธา
เลิศมากเลยค่ะอาจารย์อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มงคลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ามีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับพี่คุณหมอคุง อ่า
พี่ภัทรประพรไม่มาเลยนะ
พี่พัฒน์เขาไม่รู้เวลาออกอากาศของเราว่าอาจารย์มงคลออกตอนไหนนี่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 ครับทีมงานทีมงานทั้งหมดเลย
อ๋อ น้องต้า น้องต้าคอดำ
เออ น้องต้ามาขอดูดวงอีกแล้วมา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 น้องต้าเปิดไพ่สิน้องต้ามีอะไรนะตั้งครรภ์แล้วเหรอ
ยังยังครับยังครับ
นะมาดูซินะครับห้าใบห้าใบดูซิจะได้อะไรนะ
ดวงความรักครับผม
หนึ่ง ความรักใช่ไหมวางไว้เลยสองสาม อ่าถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ถ่ายยันไลฟ์สด <laughs> ยังไม่ตัดเลยดู มาเดินเข้ามาก่อนดูนะน้องต้าได้ไพ่อะไร judgment ความรักถ้าขึ้น judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ดีนะครับแต่เดี๋ยวดูว่าอีกสี่ใบเป็นไพ่อะไรใบที่สอง the sun โอ้มีไพ่ความสุข คิงดาบหนักแน่นเจ็ดเหรียญแล้วก็ใบสุดท้ายสิบไม้เท้าคือไพ่ความรักเนี่ยถือว่าช่วงนี้หากมีปัญหาขัดแย้งอะไรเนี่ยคืนดีหมดอภัยให้กันหมดนะแต่คู่รักเนี่ยเขาจะดุหน่อยนะเขาขึ้นคิงดาบทั้งข่มทั้งขู่เขาตรวจสอบคุณหมดทุกอย่างเลยช่วงนี้คุณต้องบอกว่าคุณทำอะไรผิดคุณต้องรับสารภาพนะคุณรู้ไหมหัวเราะคิกๆเลยคุณ
เป๊ะ
<laughs> คุณรู้ไหมเขาตรวจสอบคุณเนี่ย judgment เลยเขาเช็คอะไรต่างๆแล้วเขาขู่คุณเลยเนี่ยคิงดาบเนี่ยเขาตัดไม้ข่มนานเลยเขาจะบุกสถานีเลยคุณรู้ไหม <laughs> รับมาซะเนี่ยเขารู้เรียกไพ่บอกขนาดนี้เลยเนี่ยคุณต้าอ่ะดูหัวเราะดูสีหน้า
โอ้ย
ตรงไหม
ตรงครับ
ตรง <laughs> ดูเออตรงเป๊ะเลยโอ้โหก็ดูไพ่มันขึ้นมาสิ
ตรงตรงครับ
judgment คำพิพากษาแล้วอ่ะแต่ The Sun เขาก็ให้อภัยมีปัญหาอะไรรีบเคลียร์รีบคุยเพราะว่าเขาคิงดาบเนี่ยเขาเอาจริงนะ เขาขู่คุณแล้วผมเชื่อว่าเขาขู่คุณแล้วอ่ะนะจริงไหม
จริงครับ
อย่าให้อาจารย์มงคลดู
ผมยอมครับผมยอม
ยอมเลย โอ้ยเอาแล้วไงเห็นไหมไพ่มันบอกเลยเนี่ยคิงดาบมันคนดุแล้ว judgment นะมันละเอียดมันตรวจสอบทุกอย่างแล้วแต่ดีอย่างถ้ารับผิดชอบหรืออะไร The Sun เนี่ยมันหายโกรธได้แต่ต้องรับตรงตรงโอ้โหตาเอ้ยเดี๋ยวตัดส่วนเนี้ยไปให้ภรรยาดูเลยนะตา อ่ะนี่คือการทำนายดวงนะครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ